ถึงคู่แรกนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับวันนี้คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนพลูรีสอร์ท ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้กับศิวราชวรินธิดาในพิกัดน้ำหนัก108ต่อ109ปอนด์ครับ
ผ่านไปเกือบ1 นาทียกที่ 3 ยังใช้จังหวะ 2 อยู่ครับภูสิงห์ ศิวราชก็เดินชวนทะเลาะอย่างเดียวครับมาเจอขวางเจอป้าย บิดมาสู้หน้าตรงได้ไหมแหม ยังไม่ต่อเนื่องแล้วมันใกล้เชือกด้วยครับเพราะว่ากรรมการก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนได้เปรียบเสียเปรียบก็เลยต้องลากมากลางเวทีครับ
นี่ครับว่าเข้มข้นขึ้นแล้วครับนายดูครับ นักเลงเข่าจากศรีสะเกษกับนักเลงเข่าจากจังหวัดเลยนาย จังหวะนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นมาว่ากันต่อกลางเวทีนี่ครับน้ำเงินศิวราชเดินเปิดเกมเข้าไปก่อนภูสิงห์ดักด้วยแข้งขวา
โอ้โหแต่ว่ามีหมัดมีศอกบวกเข้ามานี่ดูว่าหนักแรงทุกลูกเหมือนกันนะครับศิวราชภูสิงห์เองประมาทไม่ได้นะครับชกในเกมตั้งรับมีแข้งซ้ายหน้าก็ถือว่าสกัดเอาไว้แรงๆเหมือนกันเข้าในเอาดูนะครับเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับศิวราชโอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีครับ
ลูกศิษย์ของท่านประธานดิ่งของสวนภูรีสอร์ทแล้วครับ น่าจะรู้แล้วครับว่าท่านประธานดิ่ง ท่านรับชมอยู่ทาง True4U ช่อง 24 ครับโอ้โหวันนี้มา ชก โชว์ลูกพี่เลยครับโอ้โหเลยเป็นโจทย์ยากให้เจ้าศิวราชแล้วครับ ปกตินี่แกเหนียวดุดันกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับโอ้โหเจอความแข็งแรงของภูสิงห์เข้าไปนี่แหละครับโอ้โหพี่อาลีครับปวดหัวเลย
บิดแบบนี้นะครับโชว์แบบนี้นี่ประธานดิ่งมีอัดฉีดให้แน่นะครับเพราะว่าโอ้โหโชว์สวยเหลือเกินวันนี้เอามาดูศิวราชก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเดินยังมีฮึดอยู่แต่ความแข็งแรงนี่นะครับคืออุปสรรคเลยนะครับพยายามจะเบียดจะชนเข้าในก็โดนล็อกเอาไว้ วงนอกก็มีแข้งดูครับออกแต่ละเม็ดแรงๆทั้งนั้นครับ
ใจแกสู้ครับศิวราช หัวจิตหัวใจนี่ถือว่าสอบผ่านครับ แต่ว่าในเรื่องของพละกำลังความแข็งแกร่งนี่ โอ้โห ทั้งขวางทั้งป้ายและเก็บอาวุธเก่งด้วยครับ เด้งตีครับถ้าผ่านไฟนี้นี่ดูแล้วภูสิงห์อาจจะต้อง ขึ้นลิฟต์เลยครับ ซ้าย จริงๆพื้นเพแกเป็นมวยเข่านะครับ มา แกร่งพอๆกับพี่จ่อยตอนหนุ่มๆเลยครับแซมสันดัตบอยยิม แสนเมืองน้อยลูกจะพอมเหศักดิ์เอาต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้องไปเรื่อยครับ ความพยายามนี่เอาไปเต็ม10เลยนะครับทางด้านศิวราชครับ
แล้วก็มาถึงใบสุดท้ายครับหันไปทางด้านมุมแดงครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยเลยครับภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับวันนี้เอาชนะคะแนนศิวราชวอลินธิดาไปแบบสนุกเลยครับ